ผมขำไม่นั่นอีกแล้วอะ
อะไร
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
อ่า
กลัวจังเลย
ห้าสี่สามสองเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้จะได้ดูหนังกันแล้วครับความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ใครก่อนเลย
ครับผม
เออใครก่อน
อะไรก่อน
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าผมไม่เคยได้รับรู้อะไรมาก่อนเหมือนกัน ผมได้ดูทุกอย่างคือพร้อมทุกคน
อืม
หนังรอบแรกดูพร้อมทุกคน ตัวอย่างแรกดูพร้อมทุกคนโปสเตอร์ดูพร้อมทุกคนผมไม่เคยได้ดูอะไรก่อนเลยเพราะฉะนั้นผมตื่นเต้นมากครับ
อ่า อ่า
อ่า
อ๋อ
นึกว่าจากแนวตัดพ้อจาก
แนวตัดพ้อนึกว่าโดนนึกว่าโดนแล้วนึกว่าโดนแล้ว
ครับผม
พี่เต๋อแล้วครับพี่
ผมก็โอ้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ เพราะจริงๆ ผมก็ห่างหายจากการเล่นภาพยนตร์ไปพักใหญ่ แล้วก็ดีใจมากที่กลับมาแล้วก็เป็นการกำกับของคุณเสือครับเพราะว่าก็รู้จักกันมานานเจอกันมานานก็รอดูผลงานเขามาตลอด ซึ่งก็คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนเพราะตอนถ่ายสนุกมากก็ก็เป็นความตื่นเต้นว่าเออโหเราจะหัวเราะเราจะแบบเหมือนแบบอึลดกางเกงไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือรถกางเกงเลยเหรอ
กลัวอยู่
ครับผม
กลัวอยู่
โอเคพี่เสือเหรอครับพุ่มกับ
ก็
เฮ้ยใจเย็น
เฮ้ยยังไม่ได้ตื่น
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษ
ก็ตื่นเต้นครับ หมายถึงว่าเราก็มันเป็นโปรเจกต์ที่เราฟูมฟักมันมานานแล้วเราก็ happy กับมันทุก moment นะครับ แต่ว่าพอถึงวันนี้มันก็ตื่นเต้นอยู่ดีเพราะว่ามันจะมีทุกคนจะได้ได้ดูแล้วอะไรเงี้ยตื่นเต้นมากครับ
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้นอนหลับไหมครับพี่
เมื่อคืนหลับแต่ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ ๆ มากครับ ใช้เวลาอยู่พักใหญ่ครับ หลับประมาณตีสองบอกทำไม
ไม่ไม่ได้มัน detail ไปหน่อย
detail ไปหน่อยครับผม
ท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นมากๆว่าเป็นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็จริงๆอะแอบพยายามจะดูตอนที่แบบเราไปลงเสียงกันแต่ว่าก็ไม่ดูก่อนทุกอย่างก็ลุ้นพร้อมทุกคนวันนี้เหมือนกัน
อ่า ผมไม่ให้ใครดูเลย
โอ้ยขี้งกจัง
พี่งกใช่
ยกว่า
วันนี้ไง
ตื่นเต้นครับ ผมก็คอยถามพี่เสือตลอดว่าเป็นยังไงบ้าง ดูไปกี่รอบแล้วดูเป็นไงบ้าง เขาจะบอกว่าเขา happy happy อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะบอกว่าเขาก็ยังรอฟังเสียงหัวเราะจากทุกคนให้มันแบบ unlock บางอย่างในหัวใจเขา ผมเองก็นี่วันนี้ผมเองก็จะมามาผมเองก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเหมือนกับทุกๆคนเลยก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าอยากเห็นเหมือนกันว่าตัวละครที่ทุกคนสร้างสรรค์ออกมาสุดท้ายมันเป็น final เป็น character ในในหนังจริงแล้วจะเป็นยังไงอย่างน้ำมนต์เอง หรือว่าเป็นเสือโคร่งนักรบเองหรือไรตาเองเนี่ยพอในเรื่องแล้วมันจะเป็นยังไงก็รอดูครับว่ามันจะหาอะไรอะมาก
โอ้ตอบดีต้าห์อู๋ตอบดีนะ
วันนี้ก็มาดีมาก
โอ้ มาดีนะมาดีนะ
เขาคือ character ค่ะของแต่ละคน
ครับ
ได้รับบทบาทยังไงบ้างคะ เราเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมอาไทยรับบทเสือโคร่งครับ
อ่า
ครับผม
มาเลย
เสือโคร่งก็คล้ายๆผมครับ
เจ้าชู้เหรอ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยังไง
เออต้องบอกว่าคล้ายๆผมเป็นคนที่ไม่มีพิษมีภัยกับใครพี่เป็นคนอารมณ์ดีซื่อๆครับผม
นี่จริง
ใช่ขี้กลัว
อ่าส่วนผมเป็นนักรบครับ นักรบก็เป็นเหมือนกึ่งๆ เป็นคนรวบรวมทีมนี้เข้ามาด้วยกัน ก็จะมีความแบบฉลาดเกมแกมโกงนิดๆอะไรเงี้ยครับพยายามจะเหมือนแบบหาประโยชน์จากแบบสิ่งที่ตัวเองทำอะไรเงี้ยแต่ว่าลึกๆแล้วก็เป็นคนที่แบบเหมือนแบบไม่ยอมแพ้แล้วก็มีความตั้งใจที่ดีครับ
ครับ
ของหนูเป็นลลิเอ่อรับบทเป็นลลิตาค่ะ ก็เป็นผีคุณหนูเอาแต่ใจ
เฮ้ย
น่าจะเป็นผีที่น่ารักที่สุด
เอาแต่ใจด้วย หนูค่ะ ก็จริง ๆ ตอนถ่ายก็รู้สึกว่าทั้งตลกทั้งน่ากลัวไปพร้อมๆกันนะคะก็นั่นแหละค่ะ คิดว่าตัวละครมันก็เป็นผีที่แบบ ไม่ได้เป็นผีแบบน่ากลัวอย่างเดียว
มีด้านอื่นๆ
มีหลายด้าน
ด้วย
ครับก็น้ำมนต์ครับก็เอ่อรับบทเป็นน้ำมนต์
ไม่ใช่เราต้าห์อู๋รับบทเป็นน้ำมนต์
ใช่แต่ว่า
เราเริ่มจากชื่อเราก่อน
แต่เขาเขารับบทเป็นสมองของทีมเขาคิดว่าเขาเขาก็ยังรับบทเป็นสมองเขาคิดว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุด
อ่า อ่า
เขาจะเป็นคนที่คอยคิดว่าแบบเอ้ย มันจะต้องไปยังไงเป็นยังไงบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนที่คนเป็นคนค่อนข้างเก็บทรงนิดนึงหมายถึงว่า เป็นคนที่จริง ๆ มีมีมีความมีความกลัวอะไรอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ว่าตัวเขาเองเขาเป็นคนที่จะแบบไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าเอ้ยผมกระจอกอะไรอย่างเงี้ยผมก็ผมก็เท่นะครับอะไร
มีฟอร์มมีฟอร์ม
มีฟอร์มมี
มีฟอร์ม
ค่ะการ casting บทบาทของแต่ละคนทำไมถึงเลือกแต่ละคนมารับแสดงเรื่องนี้
อืม
จริง ๆ ถ้าพูดแบบแต้มบุญผมสูงมากครับ คือทุกคนในนี้คือ choice แรกหมดเลยหมายถึงว่าเขียนตั้งแต่ตั้งแต่อยู่ในบทแล้วครับ คือ คือเราอยากได้การรวมตัวของของคนหลาย ๆ แบบที่ที่มันจะเกิดเคมีใหม่ๆครับหมายถึงว่าอย่างพี่เต๋อเสือเจอพี่เต๋อตั้งแต่เด็ก
อ่า
เอ่อเจอพี่เต๋อตั้งแต่เราอยู่นาดาว
อ่าครับ
หมายถึงเสือเด็กนะไม่ใช่พี่เด็กผมเด็ก แล้วก็
ตั้งแต่ยังเป็นลูกเสืออยู่เลย
ใช่ตอนนี้
อ๋อโทษที
ครับแล้วก็แล้วก็เอ่ออาไทยเนี่ยเราชอบเขาเราตามเขามาครับเหมือนเขาเป็นเป็นตลกที่เขายังมีความจำมุกคลาสสิกทั้งหมดได้
เออ
แล้วเขาก็ฉีกเล่นใน way ตัวเองได้อะไรเงี้ยส่วนต้าห์อู๋นี่ผมผมชื่นชอบเขามากผมเจอผมร้องเพลงเขาตลอดเวลา
เออ
ใช่ใช่อ่านั่นแหละ
ขอขอสักท่อนเอ้ยพูดเล่นพูดเล่น
อ่าโอเคโอเคโอเคแล้วก็เราทีนี้พอเราได้ 3 คนนี้แล้วเราก็อยากได้คนที่แบบเป็นเขาเรียกอะไรตัวเก๋า
อืม
อีกคนหนึ่งก็เลยเป็นต้องเป็นจานหนุยเท่านั้นอะไรเงี้ยพอได้ 4 คนและเราก็ต้องหาคนที่จะมีเขาเรียกอะไรนะออร่าความสง่างามที่จะมาสู้กับ 4 คนนี้ได้ ก็เลยคุยกับพี่ยอดที่เป็นโปรดิวเซอร์ว่า เอ๊ะเหนิงไหม ซึ่งตอนแรกอะการคิดเหนิงเป็นผีอะผมนึกไม่ออกแบบเอาจริงๆเราก็นึกไม่ออกแต่ว่าเหมือนพอพอคิดไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าเหนิงใช่ขึ้นเรื่อยๆ
อืมอืม
แต่ตอนคิดว่าใช่เนี่ยยังไม่ได้ชวน แต่โชคดีว่าชวนแล้วน้องก็อยากเล่นเลยครับก็เลยมาเป็นแก๊ง
กับกับเรื่องนี้มีความท้าทายมีความยากไงบ้างคะเพราะว่าแต่ละคนก็คือ energy ล้นมากๆเลยในการมารวมตัวกันอย่างเงี้ย
คนเดียวฮะที่ energy ล้นมากคนเดียวฮะ
อ๋อ คนนี้
เอาน่าจะเป็นตัวเขาต้าห์อู๋คนเดียว
คนเดียวที่ energy ล้นมากๆคนเดียว
entertain ครับในกลัวว่าเขาจะเครียดกันเล่นหนังตลกเพราะว่า
อ่า
เพราะว่าแบบว่าแต่ละคนก็แบบว่า
อ้าว
ไปต่อเลยค่ะ
อ้าวทำทรงเหรอ
อ้าว
นึกจะหยุด
แล้วเขานึกคนก็รอกันหมด
อะไรอะ
ให้ทุกคนคิดต่อเองเป็นปลายเปิด
คิด ไม่ทัน
ก็ต้องต้องเตรียมตัวให้ให้สู้กับ energy ของทุกคนได้ครับหมายถึงว่า เราต้องรอรอรับสิ่งใหม่ๆครับ เปิดสัมผัสในการรับว่าวันนี้เขาจะเติมอะไรมาให้เราเล่นอะไรมาให้เราบ้าง
เขาเติมเยอะไหมครับพี่เสือ
หลังแรก ๆเขาจะเติมแบบบอกผมก่อน แบบว่า
คนไหนคนไหน
ทุกคนนั่นแหละทุกคนทุกคนคนนี้ก่อนเลยแบบว่า
อ๋อ
ขอเติมตรงนี้ได้ไหมเราก็อ่าได้ รู้กันเราก็จะเกรงรอแล้วแต่หลังๆเหมือนเขาชอบเห็นผม เสียสติในกองนะเสียสติในแง่ดีนะหมายถึงว่าชอบเห็นผมหลุดขำอ่ะเขาก็จะไปเตรียมเขาชอบกล้องสั่นมากเขาการเห็นกล้องสั่นแล้วต้องถ่ายใหม่อีกรอบเป็นความสุขของเขา
พี่อันนี้พูดตรงๆนะความท้าทายผมในแต่ละฉากที่เล่นอ่ะ
เออ
อืม
ผมจะพยายามเปลี่ยนเปลี่ยนมุกเพราะผมอยากเห็นพี่ตากล้องอ่ะ
อืม
หัวเราะไหลสั่นเหรอคะ
หัวเราะใช่ผมชอบมาก
ใช่
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง
ใช่
แต่แต่มันไม่เป็นอุปสรรคกับการทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ๆอาจอาจจะเป็น
เป็นเป็น
เป็นเป็นแหละ
พี่ต้าเหนิงก็เหมือนกัน
เป็นแหละ
เวลาผมเข้าผมอยากเห็นเขาหัวเราะ
อ่า
นั่นคือความสุขของผม
อืม
แต่เหมือนว่าพี่เต๋อก็มีความสุขใช่ไหมคะที่มีน้องๆที่ตลกเฮฮาอยู่ด้วยกันเลย
โอ้ยนี่คำถามชี้นำมากเลยครับมีความสุขครับ คือจริงๆเป็นมันเป็นการออกกองที่ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันว่ามันต่อให้มันเหนื่อยแค่ไหนมันไม่รู้สึกเหนื่อยอะเพราะมันมันมันสนุกมากเลยครับมันมีความสุขมันแบบมาเจอแบบพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วมันแบบมัน happy มากเลย คือทุกครั้งก่อนจะออกไปเล่นมันจะแบบ vibe แล้วก็ energy ต่างๆมันดีมากๆเลย
อืม
พูดมาขนาดนี้แล้วเบื้องหลังน่าจะสนุกมากๆเลยครับพี่
โอ้มากมาก
พอ spoil ได้ไหมหรือว่าแบบมี
ครับ
จังหวะไหนที่เราเล่นกันจนแบบไอ้นี่เลย
คือเบื้องหลังเนี่ย
ไปโอ้ย
เยอะมากครับ คือไอ้ไอ้ที่หลุดหลุดๆก็เยอะ แต่ก็มันมีมันมีหลายอย่างมากที่ เอาจริงในชีวิตการแสดงผมนะผมหลุดขำน้อยมาก
อ่า
แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมแบบหลุดขำจนแบบ จนหลุดไปเลยได้อะ
อืม
หลุดหลุดไปเลยจริง ๆ หัวเราะแบบไม่แคร์คนไปเลยอะครับ เยอะมาก แต่มันเรามัน spoil ไม่ได้ดิ
ต้องแอบถามผู้กำกับว่าวันนี้ใส่ end credit ไว้กี่นาที
เฮ้ยต้องให้รอดูต้องให้รอดูคือคือทุกอย่างในหนังผมเสียดายหมดเลยครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาให้ดูทุกคนดูแล้วดูหมด
อ่า
ครับผม
เอามารวมให้หมด
เอามารวมให้หมด
เป็นอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม
เอ็น end credit สองชั่วโมงสี่
โอ้โหยาวกว่านั้นอีก
ยี่สิบ
เดี๋ยวเรื่องเท่าไหร่
หนังยี่สิบ
เรื่องยี่สิบนาทีหนังสั้น
ยี่สิบ
ยาว
ครับพี่ต้าเหนิงบ้างครับมันรับบทเป็น character ที่ต้องเล่นเป็นผีด้วยมันยากกับเรามากขนาดไหนฉีก character
จริง ๆ ตอนที่พี่เสือชวนตอนแรกยังไม่ได้บอกบทอะไรเลยอะ
ใช่ใช่
เจชบอกแค่ว่าแบบ
ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้บอกเลยแบบว่าชวนแค่มาเล่นหนังก็เลยว่าโอเคเล่น
ใช่ อืม
แบบยังไม่รู้เลยเลยใช่
ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ยังไม่รู้เลยแต่ว่ารู้เป็นพี่เสือรู้เป็น GDH เราก็แบบโอเคแอบอินเลย
แล้วเชื่อมือใช่ไหมคะ
อยู่มาตั้งแต่เด็กค่ะพี่เสือแบบตั้งแต่
ฮอร์โมน
พี่เสือก็แบบอยู่ด้วยมาตลอดก็เลยแบบไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วก็พอมารู้รายชื่อนักแสดงอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราฝากกับทุกคนได้เลย
แล้วพอมารู้ตัวบทนะคะ รู้บทบทบาทของเรา
พอมารู้บทก็ไม่ได้ติดอะไรค่ะรู้สึกว่าแบบเป็นเป็นบทอะไรที่แบบเราไม่เคยเล่นด้วยมันมันก็ท้าทายเราประมาณนึงแล้วก็แต่ละคนก็ท้าทายเราค่อนข้างมากอยู่
เรื่องนี้ต้องมีความเป็นน่ากลัวไหมคะแบบ
มันต้องเท่ยังไงให้น่ากลัวแล้วบทบาทเรามันน่ารักไงคะพี่เหนิง
เราก็ไม่ต้องแช่เนาะ
ใช่
เหมือนเราจะวิ่งไล่ซะมากกว่า
ใช่ใช่
เป็นผีถึงเนื้อถึงตัว
เห็นว่าเรื่องนี้จะตลกก็ตลกน่ากลัวก็สุดขีดเหมือนกัน
ครับ
ทำไมถึงจากความตลกกับความน่ากลัวไปสุดโต่งคะ
คือผมชอบผมอยากเห็นทุกคนหัวเราะและสะดุ้งไปในเวลาเดียวกันหมายถึงว่าหมายถึงว่าปลายทางของการทำหนังของผมมันมันคือการที่อยากเห็นคน enjoy ครับ
อืม
ใช่เนี่ย
ถ้าลองทำตาม
ประมาณนี้ประมาณนี้
อ้าว
ประมาณนี้ไม่ใช่ ก็ก็เลยก็เลยพยายามแบบว่า เราตั้งโจทย์มาก่อนว่าเราอยากทำหนังผีที่พอถึงจังหวะน่ากลัวเราก็น่ากลัวนะ แต่ในขณะเดียวกันสถานการณ์มันก็จะนำพาไปสู่ความเป็นหนัง comedy อะไรอย่างนี้ด้วยครับใช่
ในปีนี้ถือว่าวงการภาพยนตร์คึกคักมากค่ะหนังผีสร้างรายได้
อืม
หลักร้อยล้านไปหมด
ครับ
เรามีความกดดันไหมคะหรือว่าความคาดหวังไหมบ้าง
ตอนแรกไม่กดดันหรอก
อ่า
พอพูดเขาเมื่อกี้มาผมว่าพี่ก็เริ่มกดดันแล้ว
อ่าก็เริ่มแล้ว <laughs> หมายถึงว่าจริง ๆ ตอนนี้ถ้าพูดแบบ ตอนนี้ก่อนก็คือคาดหวังอยากได้เสียงหัวเราะจากทุกคนก่อนหมายถึงว่าเพราะว่าสำหรับอย่างที่ผมบอกว่าผมผมและทีมนักแสดงและทุกคนทำทำสิ่งนี้กันมาเสร็จแล้ว
อืม
วันนี้มันจะเป็นเป็นของทุกคนแล้ว เพราะฉะนั้นความคาดหวังแรกสุดที่ผมพอพอจะคาดหวังได้คือผมอยากได้ยินเสียงหัวเราะ
อืม
และความสะดุ้งจากทุกคนเลย ตอบดีไหมพี่
ตอบดีมาก
ตอบดีตอบดี
ตอบดีมาก
อ่า
อุ้ย
เฮ้ยฝากแล้ว
คุณเสือครับฝาก
ครับก็ฝาก 404 สุขีนิรันดร์ RUN RUN ด้วยนะครับ ผมและทีมนักแสดงแล้วก็พี่พี่ทีมงานทุกคนนะครับ มองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่รับประทานง่าย แต่ว่าเป็นรสชาติที่คุ้นเคย แต่ว่ามันเป็นความคุ้นเคยที่มันจะมีความจัดจ้านแล้วก็ที่สำคัญผมอยากเป็นคนทำเมนูนี้ที่ให้เยอะอะครับ
อืม อืม
หมายถึงว่าเวลาเราไปกินข้าวแล้วเราเราได้ข้าวที่แบบโอเคนี่คือข้าวที่เราเคยกินแหละ แต่ว่ามันจะเต็มไปด้วยเอ่อเขาเรียกอะไรเครื่องปรุงใหม่ๆ
ใส่เครื่องเยอะ
ใส่เครื่องเยอะอะไรเงี้ยไม่หวงของแน่นอนครับ
ไม่ หวงของ
ก็ฝาก 404 สุขีนิรันดร์ RUN RUN ด้วยครับผม
เย้
28 พฤศจิกายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เย้
เอา insert ได้
ไม่ไหน
อ๋อเหรอ ได้ครับ
ครับ เฮ้ยต้าห์อู๋ทำทรงว่ะ
อืม
หล่อ
หล่อ
เอาบาง
ยิ้มเขิน
ครับผม ทางนี้ครับตรงกลางครับปึ๊บแพนไปครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
นี่เขาให้ไปกดตรงนั้นเขียนว่าเพลสนะ
นะไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นเป็นนักผู้สื่อข่าว ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ไหน
ทางนี้ทางนี้
พี่ขอกล้องนี้ด้วยนะ
ได้อุ้ยนี่
ขอกล้องนี้นะ.